หนูน้อยเรียนรู้ภาษาไทยกไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคน อคอระคังคอหูจอจันชอชิงชออาช้างซอโซ่ชออาเชอร์ ยอหญิงดอชดาต่อประตักถอฐานทอมนโธทอผู้เท่า นอนเน้นตอเด็กตอเต่าทอ,อถุงทอทหารทอทง น้นหนูเบาใบไม้ปอป่าผอพึ่งฝ่อฝาพอพันฝอฟัน พ่อสัมภารอมอมายอยักษ์รอเดือรอลิงว่าแหวน สอสาราสรือสีสอเสือหอฮีบรอจุลาอาอ่าง พอนกฮูก <H on oku> ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ